จบแล้วกันนะครับอยู่กับผมในช่อง OZONE FREE FIRE THailand นะครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับ เป็นซองควงใหม่นะครับ คือมันมีย่อๆว่าจะมาเป็นแบบ ปืน เลเวลใช่ไหมเนี่ย มันจะมาใน ฉบับ อัปเกรดปืนนะครับ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาสู่เซิร์ฟไทยกันก่อนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเซิร์ฟไทยเนี่ยก็ได้ทำการ re-rank เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กิจกรรม KO Night ก็จบลงแล้วนะ และเดี๋ยวก็มีกิจกรรม World Free Fire World Series อีกนะ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนอีกนะครับ ไม่เป็นไรนะ ไม่ช้าแน่นอนอีกไม่ช้าแน่นอนนะครับ แล้วทุกคนได้รับยังนะคะผมก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยก็น่าจะได้รับกันแล้วใช่ไหมเนี่ย skin ปืน AN94 ซีซั่น21 นะครับ ก็ re-rank เป็นที่เรียบร้อยนะ เป็นรูปฮายาโตะด้วยนะครับ ต้องจัดแล้วนะ เพราะว่า GM แจกฟรีนะครับ ใครไม่จัดไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ มันก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับปืน EVO อย่าง M1014 นั่นเองนะครับ ซึ่ง GM เนี่ยมีเวลาให้แค่ 30 วันเท่านั้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคมจนถึง 1 มิถุนายน เอาเวลาเนี้ยไปเก็บเพชรกันเยอะๆได้เลยครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่เปิดเทอมเลยนะครับ แต่ผมยังไม่เอาออกนะครับ ผมมีแค่ 16 เพชรนะ แล้วอย่าคิดเลยว่าผมจะเอาอันไหนออกนะ เดี๋ยวค่อยมาสุ่มทีเดียวละกัน ปีกอันนี้ที่ผมรีวิวไปใช่ไหม ก็ตอนนี้นะครับ Free Fire World Series เนี่ยก็ จะมีปืนกระบอกใหม่แล้วใช่ไหม น่าจะมาในอีกไม่นานนะครับ แต่ก็ยังไม่บอกนะคะว่ามาในวันที่เท่าไหร่นะ ก็จะเป็นซองกะโหลก ซองควงหัวกะโหลกนั่นเองนะครับ ก็ คือตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะคะบางเซิร์ฟ แต่ว่าบางเซิร์ฟก็ยังไม่เข้ามาเยอะนะครับ เซิร์ฟบางเซิร์ฟเข้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง M1887 อันเนี้ยมันไม่ได้มาในตู้สุ่ม8ครั้งนะครับ มันมาในตู้สุ่มระดับตำนาน ก็คือตู้สุ่มที่เราเคยสุ่มอ่ะ มันจะเป็นแบบที่เราเคยสุ่มหมัดอะไรอ่ะ ในตู้ระดับตำนานนะ แล้วก็ชุดคอบล่าระดับตำนาน ชุด วันสงกรานต์ชายนั่นแหละ ที่ทุกคนสุ่มไปก็คือตู้ระดับตำนานนะครับ เฮ้ย แล้วก็ ซองหัวกะโหลกเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ โคตรเท่นะครับ แล้วก็จริงๆเนี่ยมันได้รับความนิยมนะครับ บางเซิร์ฟมันที่เข้ามาก็ดีกว่าซองแรปเปอร์นะครับ เพราะว่าดูค่า status นะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะคะว่าค่า status เนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับ แล้วก็มี skin ปืนอีก skin หนึ่งนะคะ ก็คือ skin ปืน Plasma นะครับ ก็เป็น skin ปืน Plasma ใหม่นะครับ แต่บางคนก็อาจจะไม่อยากได้นะครับ แต่ทุกคนต้องจัดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็น skin ปืน Plasma skin ปืนแรกที่มีค่า status นั่นเองนะคะทุกคนไม่เชื่อดูภาพนี้เลยนะ น่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเข้าในอีกไม่นานนะครับ แต่ ถ้ามันเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมก็น่าจะรีวิวอีกไหม ก็น่าจะไม่นะ เพราะว่าผมเนี่ยรีวิวอัปเดตล่วงหน้าให้นะ ช่องผมก็เป็นช่องอัปเดตล่วงหน้านั่นแหละครับทุกคน
Chegou a hora, solta o som.
แล้วทุกคนเนี่ยรับยังนะคะ วันที่ 8 พฤษภาเนี่ยได้กล่องตัวละครฟรีนะครับ ซึ่งผมก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตัวละครที่ผมได้ก็คือดาชานั่นเองนะ ตอนแรกผมอยากได้ คาเพลล่านะ แล้วก็ฮาวาโล กับอันโตนิโอนะครับ แล้วก็ หงอคงนะครับ แล้วก็อันนี้นะ ไอเทมบุกพลังอันใหม่นะครับ ก็น่าจะรับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเนี่ยที่มันจะได้คูณ6คูณ3คูณ3อะไรนะครับ ก็น่าจะได้กันแล้วใช่ไหม แล้วก็แจกตัวละครที่ GM เนี่ย collab ฟรีนะครับ ทุกคนรับกันยัง น่าจะรับกันแล้วนะ หรือว่ายังไม่รับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วแต่ท่านนะว่าท่านตื่นเช้าตื่นสายก็น่าจะรับกันหมดแล้วแหละ นะ กิจกรรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ยยัง มันยังไม่หมดนะ คือกิจกรรมมันหมดแล้วนะ เดี๋ยวผม จะขึ้นรูปตู้สุ่มให้แล้วละกัน ตู้สุ่มลูกซองมังกร หัวกะโหลกนะ หรือว่ากะโหลกผมเรียกว่ากะโหลกอย่างเดียวละกันนะคะอ่ะเป็นประมาณนี้เลยเนี่ย ที่ทุกคนเห็นอยู่นะครับ ก็คือตู้ระดับตำนานนะ ลูกซองนะครับ ก็เป็นลูกซองระดับตำนานนะครับ เป็นปืนแรกนะครับที่ จะไม่ใช่ปืน EVO นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ปืน up level ใดๆนะครับ มันก็เหมือนของผ่าพิภพไททันนะ ซองยาวผ่าพิภพไททันนะคะ มันเป็นโมเดลใหม่นะ แล้วก็ M1 M4A1 นะของ J-Not ก็มีก็จะเป็น skin ปืนธรรมดารูปร่างใหม่นะ แล้วก็ ลูกซองวันพันแมนนะครับ ก็ ขอโทษนะที่ผมยังไม่ได้รีวิว เพราะว่าช่องนี้นะครับ เพิ่งเปิดนะ ช่องนี้เปิดมาตอนศึกคอบบ้าใช่ไหมไม่ได้เปิดมาตอนศึกวันพันแมน ผมเปิดมาตอนศึกครอบบ้านะครับ โอเค คลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว บ๊ายบาย